สวัสดีครับพี่น้องคนไทยทั้งหลายบลบลิงวันนี้เรามาอยู่ในเกม Xenocommand เริ่ม Start Battle เริ่มได้ อ่านไม่ออก อ๋อทำลากให้ด้วยเว้ย อะไรวะ enemy อะไรวะ อ่านไม่ออก อ่านถูกอ่านผิดด้วยขออภัยด้วยแล้วกัน ไปเอาไปห้อง จู่โจม ยิงมันยิงมัน ตอนนี้เราสามารถปั๊มทรัพยากรได้แล้ว ทางนู้น ตัวละครมันเหมือนกับ AT-AT ในหนังเรื่องอะไรวะ Star Wars เลย ไอตัวที่ผมหมายถึงอ่ะมันไม่ชื่อว่า AT-AT นะทุกคน มันชื่อว่า R2-D2 เป็นแบบเป็นหุ่นกระป๋องตัวเล็กหน่อยอ่ะเป็นเพื่อนของพระเอกมั้งจำไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเอารูปไปดู หน้าตาเป็นแบบนี้อ่ะที่ผมหมายถึงอ่ะ นั้นก็ไปดูต่อกันเลยไป ไปสิเว้ย จู่โจม พอดึงน้องเพิ่มวะ น้องโกนี่ เห็นไหม มัน ชิ้นส่วนยานแม่ สู้ซึก ดันไปดันไป เย็ดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ตัวตั้งใหญ่เดินโคตรเร็วเลย จริงเดินโคตรเร็วไหมตัวตั้งใหญ่เดินโคตรเร็วเลย มันไม่ตามอ่ะเดี๋ยวมันไม่ตามอ่ะ ตามก่อนพี่ตามก่อน อ่ะต้องเดินไปแต่อีก ผมวิสัยไปแล้ว ปิวปิว จู่โจม ค่อยๆเดินไปอย่างช้าๆ เฮ้ย เราเจอผู้รอดชีวิต อ่านไม่ออกว่ะ ใช้สกิลฮิว Keep moving forward forward หมายความว่าไงวะ อ่านไม่ออก อ่านพอออกได้นิดหน่อย แต่ว่าไม่รู้ความหมาย จูโจ้ ไปไหนต่อเนี่ย เฮ้ย นี่มันตัวแม่ มันตัวแม่ แล้วกูมาซูมนี่ทำไม เอ๊ะ แล้วกูมาซูมนี่ทำไม เคลื่อนพล โจมตี ยิงปีศาจต่อสู้ ฮิว จัดการตัวแม่มันให้ได้ โอ้ย กองทัพ AT-AT กู AT-AT กู โอ้ น้องกู ลูกน้องกู เฮ้ย เอาแม่ ว้า อย่าทำหนูเลย ใครมันเดินมาเนี่ย เอ้า มันเกิดใหม่ด้วยเหรอ ไม่รู้อะ เดินเดินมาก่อนนะ ค่อยเดินตุ้มๆเตียมๆมา ก็คือแบบ มันคือแบบหัวหน้ากูใช่ไหม แบบเป็นตัวละครฮีโร่กูอะ ยิง ตายซะ Victory กูโคตรเก่ง โอ้ เรามากับฮีโร่ของผม แล้วก็ผู้ทหาร พลทหารอีกสองนาย แล้วก็ AT-AT ฮ่า ตัวกูยังพูด AT-AT อยู่เลย AT-AT แล้ว ทำลายซิปอะไรก็ไม่รู้ อะไรวะ ได้อะไร อ๋อ คงเป็นเงินนั่นแหละ นี่อะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้จัก ไปดูก่อน อ๋อ สะพานมันขาด หาตังเข้า เออ นี่ทางไม่ต้องหาแล้ว วาร์ปเข้าไปเลย เทเลพอร์ต สร้างป้อมปืน สร้างป้อมปืน แกอุ้ย โคตรเท่เลย ทำลายชิปก่อน โอ้ ได้เงิน มันแยกไปไม่ได้ไงวะ เอเลี่ยนจะบุกมาทางขวามือ นี่อะไร ไม่รู้อะ เก็บของแป๊บ เก็บของแป๊บ เดี๋ยวบุกแล้ว อย่าไปช่วย อย่าไปช่วย อะไรอะ คืออะไรไม่รู้ วางไปก่อน รอมันสร้าง เก็บของแป๊บ เฮ้ย ได้อะไรเต็มเลยวะ ไม่ ตัวอย่างบ้างวะ มาสร้างหุ่นยักษ์กัน วางตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย เย็ด โคตรเท่เลย เชี่ย แฮมเมอร์ไนท์ อัศวินจักรวรรดิ
Enemy detected.
จะบุกมาอีกแล้ว
Unit ready. Unit ready.
เดี๋ยวเจอกู เดี๋ยวเจอตู เดี๋ยวเจอกู เอ้า เฮ้ย ทำอะไร ASAP หมายความว่าไง จู่โจมเหรอ รับคำท้าเว้ย เออ ยิงโง่ๆ อย่างนี้ไม่ได้ ฮิว มิสไซล์ อะไรไม่รู้ยิงไปก่อน อะไรไม่รู้ยิงไปก่อน ยิงมัน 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 ตูม รังมันแตกแล้ว ตูม เฮ้ย อะไรอะ วิกตอรี่ โอ้ โคตรง่ายเลย เนี่ย ปอกกล้วยเข้าปาก ว้าว อะไรเนี่ย งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ถ้าอยากดูต่อเดี๋ยวทำคลิปต่อให้นะ บาย